สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็เช้าเนาะ คือ ถ้านกลงนี่น่าจะประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้มีธุระไปทำนะคะ แต่นี่เป็นบรรยากาศ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ฝนตก ฝนตกนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ฝนตก ก็ทั้งวันค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ที่บ้านนกก็นครพนมเนาะ ก็ทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฝนตก เดี๋ยวสักพักนกกินข้าวอะไรก่อนเราจะไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ อ่า เดี๋ยวนกจะแพนกล้องให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่เก็บเห็ดแม่เนาะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ นี่นะคะ เห็น อาบอกว่า อากับ อากับแม่อุ้ยบอกว่า มีคนมาขโมยเห็ดแม่นะคะ มาตัดเนาะ ตอนแรกนะคะ ตอนแรกนี่คือแบบ ตอนแรกนี่แบบอามาดูอ่ะ ก็ยังแบบดอกกำลังแบบกำลังออกเลยนะคะ แต่คือพอตื่นมาพรุ่งตื่นมาของวันวันแบบที่จะมาเก็บเนาะ เหมือนแบบอย่างวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เอ้าทำไมเห็ดมันดูแบบ ตอนแรกมันเต็มเลยนะคะทุกคน แล้วทีนี้มันกำลังแบบออกเนาะ แบบกำลังออก แต่ทีเนี้ย พอมาเมื่อมาพอตื่นมา เห็ด เอ้ามีคนตัดเอาไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครนะคะ มาขโมยเห็ด <laughs> ไม่รู้ใครนะคะ มาขโมยเห็ดนะคะ แล้วก็ ดีนะที่เขาไปขโมยก้อนไปด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่รู้ใครนะคะ มาแอบมาขโมยเห็ดแม่นะคะ ในแม่ไม่อยู่นะคะ โดนขโมยเห็ดนะคะ มีคนขโมยเห็ดนะคะ จนอาอากับแม่อุ้ยก็มาเก็บทีหลังเนาะ เก็บวันที่เขา เก็บหลังจากที่ขโมยมาขโมยไปแล้วนะ ดีนะที่ยังเหลือไว้ให้ให้เก็บนะ <laughs> ไม่นั้นล่ะ โอ้ย นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ดีที่ขโมยเห็ดนะคะ ก็เอาไปแบ่งกันกินค่ะ ดีกว่าขโมยอย่างอื่น เห็นเม็ดฝนไหมเอ่ย นี่นะคะ บรรยากาศเนาะ รู้สงสารรถมากเลย จริงๆอ่ะ จะเอาขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนาะ มันจะได้ไม่เอาขึ้นมาให้มันพักเนี่ย จะได้แบบไม่โดน ไม่โดนฝน โนรถโดนกระเด็นเลย น้ำโดนกระจก ก็บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวนกก็จะกินข้าวเนาะ กินข้าวเสร็จก็จะไลฟ์ขายของนะคะ เดี๋ยววันนี้ออกมาไลฟ์ข้างนอกดีกว่า บรรยากาศดี ออกมาไลฟ์ตรงด้านหน้า นั่งไลฟ์ขายด้านหน้านะคะ พาพี่พี่ เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะไปเปิดประตูบ้านนะคะ ฝนตกทั้งวันน่านอนมากพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ฝนตกบรรยากาศก็เย็นนะคะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ปกติถ้าร้อนไม่ว่าจะเป็นร้อนจะเย็นนกก็ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะสักพักจะกินข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นไลฟ์ขายของนะคะ ยังไงก็ พี่พี่ เอฟ ซี ก็เข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ใครจะซื้อใครจะอุดหนุนไม่ว่ากันนะคะ ส่วนใครจะไม่อุดหนุนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ จะได้แบบไม่เหงานะคะ จะนก เพราะว่า แม่แม่ไม่อยู่นะคะ แม่อยู่บ้านลุงเนาะ ตอนนี้ก็มีนกนะคะ อยู่บ้าน แล้วเมื่อก็ ก็ให้อามานอนเป็นเพื่อนนะคะ เมื่อคืนเนาะ ตอนแรกว่าจะนอนคนเดียวแต่ทีนี้ แม่อุ้ยก็ ก็เดินเดินมากับอานะคะ เมื่อคืนประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ก็ เลยได้นอนกับอานะคะ แต่อามานอนที่นี่ นอนที่บ้านนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เสื้อก็ยังตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่น นกจะจัดโปรโมชั่นให้กับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนกจะจัดโปรแบบ งามๆ น่ารักน่ารัก จัดโปรเด็ดๆไปให้นะคะ โอ้ย บ่าวนกไปดำนานะคะ เป็นตะคักเลย เดี๋ยวปีนี้ลองดำนานะคะ ถ้าไม่ร้อนเนาะ เนี่ยถ้าหน้าฝนแบบดำ แบบนอนฝนตกดำแบบนี้ โอ้ เย็นสบายค่ะ โอ้ทางดำอะไรพี่น้อง อ๋อ พี่เอ็มเนาะ พี่เอ็มกับบ่าวโนนะคะ ภาษาไปดำนา <laughs> พากันดำนา ตะคักเนาะ ฝนตกนะคะ ฝนตกก็ทำอะไรไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะช่วงฝนตกแต่ดำนานี่สนุก ถ้าช่วงฝนตกให้ดำนา คักหลาย ตอนนี้ฝนมันก็เบาแล้วนะคะ แต่มันตกแบบ ตกไปปลอยตกทั้งวัน ตกทั้งวี่ทั้งวันนะคะ พี่น้อง ตอนนี้คือรอน้องอยู่นะคะ รอน้องมา รอน้องมาก็จะพาไปซื้อกับข้าว ไม่มี ไม่มีอะไรกินนะคะ ไม่มีอะไรทำกินด้วยแหละประเด็น เดี๋ยวโทรถามอีกรอบนึงลีลานะคะน้อง ไม่รับ ไม่รับนะ เดี๋ยวนกไปเรียกน้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเรียกน้องก่อน เดี๋ยวเดินไปเรียกน้องอยู่บ้านอากันนะคะ เอออยากจะบอกพี่พี่ เอฟ ซี ว่าอันเนี้ยยุงกัดนะคะ เห็นไหม ตุ่มแดงแบบเนี้ย ยุงกัดนะคะ แต่ส่วนอันเนี้ย นกกดมันเนาะ แล้วมันก็เลยอักเสบนะ เนี่ยเม็ดหนึ่ง แต่อันนี้คือไม่ใช่สิวนะคะ ยุงกัดตั้งแต่อยู่บ้านลุงแล้วนะคะ พี่ เดี๋ยวหนูไปตามน้องก่อนนะคะ